เดี๋ยวเราจะลองเส้นนี้ดู โอ้โหไอ้เหี้ย คลิปนี้ไม่มีอะไรนะแค่ไปดูกล่องเฉยๆว่าพอดีปรับแรงหน่วง quickshift ไปทางทวนเข็มนาฬิกานะผมก็ มัน quickshift ก็จะแรงๆหน่อยนะเดี๋ยวหาที่เตะก่อน โอ้โหขึ้นอย่างเร็ว quickshift ตอนถ้าท่านผู้ชมเคยดูแต่ก่อนนะครับผมคือแบบว่า quickshifter ผมนั้นจะค่อนข้างที่จะ เฮ้ยเด็กเว้ย มันค่อนข้างที่จะนั่นนะครับขี่ช้ามันจะขึ้นหน่วงๆก็ช้านะ ก็คือว่า ไม่มี ท้ายไม่ได้ใส่มานะครับผม นั่นแหละเดี๋ยว เราจะเตะดูมันเพราะผมปรับรอบให้มันเร็วขึ้นนะ โอ้โหไอ้เหี้ยขึ้นโคตรเร็วเลย เดี๋ยวลองดาวดู โอ้ ขึ้นอย่างมันกว่าเร็วนะผมว่ามันไม่หน่วงแล้วไง เดี๋ยวขากลับก่อน พอดีว่าเมื่อกี้คือไปตั้ง quickshifter มาไง ก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่ากล้องจะดับตอนไหนแบบเหลือ 15% เนี่ยครับ ไปปรับตรงนี้นะครับผมคือแรงหน่วง เมื่อกี้มันก็หน่วงเร็วดีนะผมอันนี้ตัวนี้มันแบบ ปรับความแบบ ยังไงเหรอองศาให้มันแบบ quickshift เตะมันปรับได้ไงตัวนี้มันตั้งได้ก็เลยแบบว่าลองตั้งแบบใหม่ดู นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเส้นนี้ดู จะลากรอบเอาแต่ไม่ขี่แรงนะผม ลากรอบแล้วก็เตะมันจะปั้งหรือเปล่า ก็ประมาณนี้เลยนะผมก็คือว่า มัน ขึ้นเร็วอะแต่ก่อนมันจะแบบปืดปืดปืดมันอันนี้มันปืดปืดปืดละ คือมันมาเร็วขึ้นไงโคตรดี ลืมไปว่ามันตั้งได้ก็เพิ่งมารู้นะไปอ่านข้อมูลมา ลองดูแล้วกัน โอ้ โคตรเร็วอะ มันปื๊ดปื๊ดเร็วขึ้นนะ ก็นั่นแหละครับวันนี้ก็ผมก็ใช้เป็น quickshifter ecu shop นะผม คลิปนี้จะสดๆเลยนะผมจะไม่ตัดนะเพราะว่ามัน คลิปมันข้างเร็วนิดนึง เดี๋ยวเราเลี้ยวกลับกันดีกว่าไม่ใส่เบาะกลัวเบาะหลุด โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยว บิ๊กไบค์โอ้ lean out อะ lean out อะครับน้องๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่มา test เฉยๆ test เกียร์ว่ามันเป็นยังไงนะ เห็นไหมมันขึ้นเร็วขึ้น มันปื๊ดเร็วขึ้นไงอาจารย์ คือแบบว่ามันจะตัดรอบเร็วขึ้นนะผม โอ้โหไฟแล้ว โอเคถือว่าเร็วมากเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับไป